สวัสดีครับ ที่นี่ คือวิสาหกิจชุมชนดาวเรืองภูเรือนะครับ ผมสมศักดิ์ทองวัด หรือว่าเรียกชื่อเล่นก็ว่าโอเล่นะครับ ก็ทำดาวเรืองมาสิบปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วนะครับ ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเนี่ยก็สามปีแล้วประสบความสำเร็จเรื่องของดอกใหญ่มากนะครับ สังเกตดูได้ว่าในสวนของเราเนี่ยมีแต่ดอกใหญ่ ขณะนี้มีดที่สี่แล้วนะครับ ก็ยังมีดอกใหญ่อยู่เลย ผมก็เลยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท จี ดี พี นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็น G Speed G Speed ได้จะทำบำรุงดอกบำรุงต้นเลยนะครับทำให้ดอกใหญ่มากนะครับ น้ำหนักดีด้วยนะครับสำหรับใช้ในดาวเรือง ใช้ได้ทุกพืชทุกพันธุ์เลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านประธานด้วยนะครับ ที่เอ่อเอา G Speed ผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้ใช้กับทุ่งดาวเรืองที่นี่นะครับ ที่นี่คือภูเรือจังหวัดเลยครับ อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ แต่สภาพต้นไม้ก็สามารถโตได้ดีนะครับ ผมใช้ผลิตภัณฑ์ G Speed ครับ